นี้ละค่ะขอบคุณมากค่ะ
หนูชื่อมะลิ
อ้าวเอาเอา <laughs> หนูชื่อน้องมะลิ หนูอายุกี่ขวบแล้ว
หนึ่งร้อยห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อหนึ่งร้อยห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยเป็นตะซ่อมคักอันพุ่งเพิ่นน่ะนะ
โอ้ไป เฮดวีเวท นักวิ่งเออไม่ใช่นักมวยปั้ม รุ่นเฮดวีเวทจะไปแล้วครับ
หนึ่งร้อยห้าหกเจ็ดแปดหรือว่าน้องบอกบอกหวย
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า เราบอกหวยเราบอกหวย เจอยาก็
อ๋ออะไรอ่ะอันนี้อะไร
เซ่
ไส้มัน <laughs> พุงมันเหรอพุงมันหลุดเลยเหรออ๋อ
โอ้เจ็บเลยโอ้
พลังกำลังห้า
กำลังกำลังห้ายกยกกำลังห้า
คูณห้า
อุ้ยเราจะ
เออ
อย่า ไหนตรงไหนขาดโอ้ยอย่าลืมเอาไปเย็บด้วยเราลืมอืม
นี่ไง นี่ไงค่ะ
ใช่ใช่มันขาด
นี่ไงค่ะ
ค่ะ อย่าอย่า
เอามาเอามาก็ถ่ายรูป
เอามาเลี้ยงเลย
อืม
เอ๊ะ อุ้ย
เดี๋ยว
หน่อย
อ่ะไออุ่นไออุ่นถืออัดน้อง
ยิ้ม เย้
น่ารักมาก
ยิ้ม
ครับนี่หนูชื่อ เอาวิ่งหนีนะครับว้ายขึ้นก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้ใจ ไหนหนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อมาลิ
หนูชื่อมาลิ เฮ้ยตุ้งใช้มือจับใช่ไหมใช้มือจับเนาะ
วักกาวักตะ
<laughs> มาขี่รถมาขี่รถเร็วมาลิขี่รถเร็ว นะขี่รถเร็ว นั่งเออนะเห็นไหมดูพี่อุ่นขี่ นั่นไปเลย
แมว แมว แมว
เออตรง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 
แต่ตอนแรกที่หนูลงมาหนูนึกว่าหนูนึกว่าน้องเอ้ยกับน้องเอยมา
เออ
เออใช่
ไม่ใช่น้องมาเลยโอ้
วักกา
ตุงตุงตุง
ก็มาเป็น
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม
พ่อจ๋าเอาใหม่ได้ไหมขอ
Kahoot วันที่สองแล้วค่ะทุกคน
เหรอ วันแรกเป็นไง
วันแร
อย่าเพิ่งนะ
ก วันแรกก็ สนุก
เหรอแล้ว
มาแล้ว
โอเค
อินอิงลิอินฟัน ใช่เหรอ ใช่เหรอคำถาม How many dog are there?
อะไร How many dog
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ได้แล้ว
ยังวะ
เอา
เอา
ทำไมยี่สิบหารสองอ่ะ
โอ้
อ้าว
มันได้สิบไง ผิดเลยอ่ะ
เอาผิด
โอ้ย
โอ้ข้อแรกก็เป็นแล้วครับ
อ่ะอุ้ยเหมือนกันเลย
เออ
อ้าว
อ้าวทำไมไงซัน
ทำไมบอกว่าไอสันอ่ะ เอาเดี๋ยวนะ
เออ งงเลยครับทุกคน
เอาไม่เป็นไร
What is a mouse ฮะ อะไรอีหยัง
เมาส์พ่ออาจจะเขียนผิดเมาส์ที่แปลว่าปาก
พ่อจ๋าพ่อบอกว่าเมาหนูอ่ะ
เมา
เย้
เย
มัน่ง่ายมากหนูคิดว่ามันเป็นสีเหลืองนะ
อืม
มันไม่มีน่ะเย้ได้ที่หนึ่ง
เอ้า ทำไมอ่ะ เฮ้ย
Color glass อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ glass glass
glass
glass
อะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว คืออันนี้ อ้าว
อ้าวทำไม orange อ่ะ
ก็ center color ไง
Center Color คืออะไรอ่ะ
อยู่ตรงกลาง
เอาสีสีส้มเหรอ
เอ้า
อือฮึ
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
เอ้า อ๋อ หนูไม่รู้
หนูเอาอันเนี้ย
คำศัพท์ใหม่ หนูเอาบัว
ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่ค่อย
ไอสั้นไม่
เลยครับ
อะโอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ
มา
Straw color
สตอคืออะไร
straw แปลว่าอะไร straw
สตอผัก
โอ้
มันง่ายอยู่แล้ว
straw
เอา
เอา
หน่อยบัว
straw ก็คือหลอดดูด
เอา
เอาเอาพ่อไม่บอกอ่ะ
หลอดดูดสีอะไรอ่ะ
หนูวันนึกว่าสตอก็ผักสตอไง
น่า
โอ้ไม่มีใครได้ชนะอีกแล้วเพราะมันยากอ่ะชีส
โอ้ผิดเยอะเลยล่ะ
happy เย
เย้
้ <laughs> ไม่
ไม่กูตอบเร็วแล้วเนี่ย
ขอดาคันเลย ฮะ
อะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ใครอ่ะ
ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใครอ่ะ
กดอันนี้สิ
ไออุ่นอย่าเดาสิ
เอาผิดอ่ะ
เย้ถูก
ภาษาแปลว่าอะไร
ฮะ
ภาษาแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะหนูเดาอ่ะ
อ้าว
อ่ะแล้วพ่อเขียนเพราะอะไรเนี่ย
<laughs>
ก็ให้แปลไง
หนูไม่รู้ว่าหนูอ่านไม่ออก
อะไรอ่ะ ชุดเด็กที่ใส่เป็นชุดสีอะไรด้านขวา
เอ้า
นะฮะ
เธอไม่อ่านโจทย์อ่ะ
อืม เออ
The light The light คนใจ <laughs> ฮะ
มันอยู่ข้างบนนั่นไงคำถาม How many white notebook ไง
หนูรู้แล้วแต่ว่า
มีโน้ตบุ๊กกี่อันนะ How many อ่ะ
เย้ หนึ่ง
เย่
หรือว่าห้า
ห่วย ฮ่า
สีขาวอ่ะ
ฉันตอบเร็วกว่า เย้ฉันยังนำอยู่ฉันยังนำอยู่
เอพูดว่าอะไร แต่เขาตอบว่า
มาเร็วเร็ว
She is my grandmother.
ได้แล้ว ส่งแล้วนะจ๊ะ
กดสิ เอาผิดอ่ะ
ถูกติ๊ง เธอไปตอบอะไรสีเขียว
บอกว่า who is she
Who is <laughs> Who is name
who is
He
He the dot one mil
he ใช้กับอะไรคะ
อ๋อ
เอา
ฮะ
do หรือ does
เอาทำไมอ่ะ
ก็ he does not อะทำไมอะก็
That he doesn't
he does want
He doesn't.
he doesn't win.
อ๋อ
เขาไม่ต้องการนม
เอาก็ต้องการบ้างไหมบางทีอะ
หืม
บอกว่า ไม่ใช่ทำไมเขาใช้ he does อ่ะ
ฮะ
ไม่ he does want milk ไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
มีแต่ does มีแต่เอา does มาไว้ข้างหน้าเป็นคำถาม
เอ้า
พ่อผิดหรือเปล่าพ่อไม่ได้เรียนอังกฤษมานานแล้ว
เออ
อ๋อพ่อดูเฉลยมาแล้ว
ฮ่า
อ๋อ ไม่มีใครได้
อ่า อีกอันหนึ่ง
ทำไมมันเร็วจังอ่ะ
โอ้ข้อสุดท้ายเลยด้วย
เปลี่ยน he เป็น they
ห่วย
They ใช้กับอะไรลูกใช้ do หรือ does
อ้าว
อ้าว
ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวเดิน
ทำไมมันเป็นอังกฤษอ่ะ
โอ้ยอยากเอาไทยบ้าง
อ๋อ
ไหนแม่บอกแม่บอกดูที่มันถูกไหม
มันอ่าน
ก็เขาไม่ต้องการนมอ่ะ
เอา
แต่เราต้องการ
เอ้า they want ก็เขาต้องการนมก็ได้นะ ฮะ
They แต่ภาษาตอบอะไร
หนูตอบ
They do want milk ไม่ได้อืม
They do they do ไม่ได้
หนูตอบดาร์ดอะ
They does want ก็ได้
They don't they don't
ถ้า does เนี่ย
ต้องใช้ he she
He she it
they don't ต้องบอก they don't ลูก they don't เร็วๆ
They don't
เอาก็มันตอบโดนอยู่แล้วเนาะ อืม
เย้ ใครตอบ
เอา
แม่ผิด
ใครตอบ
โอ
ยี่สิบหารสองเท่ากับสิบไม่ใช่เห
้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอ
แม่ตอบ
ก่อนเดี๋ยว
เอาแล้วมันบอกอะไร
อะไรอ่ะ
ten ถึง one คืออะไรอ่ะ
เทถึงวันก็คือสิบถึงหนึ่งอ่ะ
ten ลบ one
โอ้
นาย สิบลบเก้าสิบลบอืม
เก้าเหรอโอ้
โอ้ เอา
โอ้
โอ
เอาเลยเถอะ
้
แม่ก็หาไม่มีทำไมไม่มีสิบอ่ะ
เย้
อะไรอ่ะ
แม่ตอบที่โหล
เอาใหม่เอาใหม่อะไป
Mouth color
เออเอาหนูอยู่ไหนหนูอ่ะ
อีหยัง
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นปาก
ปาก
เอาอย่าง
เพราะชอบพิมพ์ผิดเฉยๆ
โอ้
พ่อบอกว่า โอ้ ผมนี่นะครับพิมพ์ผิดนะครับ
โอเค อะไรนะ โอเครู้แล้วนะคือเราส่ง
แม่กดยังเนี่ย
ตอบกดแล้วกดแล้ว
หมดแล้ว
อืมอ่า
โอ้แม่ไม่เร็วเหมือนเดิมเพราะแม่ตอบช้า อียังอุวะอะ
นี่อย่างคือว่า straw color คืออะไร
อะ หลอดไงหลอดสีอะไร
แม่ไม่รู้เหรอเอ้ยอย่ามาบอกดิ
ก็ก็ก็บอกแล้วนะไม่อย่าโม้อ่ะอ่า ที่หนึ่งดิเดี๋ยว
ใช่เหรอ
ห่างกันสี่คะแนนเองเราอ่ะเธอ ชีแฮปปี้ไว้กดผิด
ก็ happy อยู่นะน่ะ
กดผิดอ่ะ
ว้าแม่เราได้
ฮะ เอ้า กดผิด
เฮ้ย
อีกแล้วเหรออยู่น่ะโอ้ย
อุ่นเก่งอ่ะอุ่นเก่งอ่ะ
เออที่หนึ่งแน่นอน
ยังมา ตอบเลยนะ
ตอบอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
อ้าวผิดอ่ะ เขาผิดเขาผิดจำไม่ได้
อ้าว
หวาน
โอ้ยหากัน
หักกันหนึ่งคะแนน
โอ้ย
อืม
เจอ ใครจะไปเชื่อ
White notebook white notebook อยู่ไหนอ่ะจำไม่ได้
โอเคทุกคน เย้ ใจตอนเย็นแล้ว
อ้าว
I coming กูโย
กดแล้ว
เขากดที่หนึ่ง
เออ
เย้ เย้
เอา
เขาตอบก่อนเขาตอบคน
อีกแล้วเห
เอาสอง
แรกเขาตอบ
รอ
สองคะแนนสองคะแนน
คนแรก
โอ้ย
ทำไมแม่เป็นรูปไฟอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้คือประโยคปฏิเสธ
ได้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
เย้ ที่หนึ่งแน่นอน ว่า
แจ๊ดดีหนึ่ง
เอา
เอา
เอาแม่ทำไมอยู่ที่โหลตลอดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
ไปต่อไป
ประโยคปฏิเสธนะ
กดรอดทุกคนกดรอดทุกคนตรงแล้ว เย
เย่
้
ที่หนึ่ง เอาทำไมมันเร็วจัง
โอ้โพเดียมโอ้ที่ที่โหลอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ ยนายนายแม่ตอบนะฮะ
ทำไมที่โหลอีกแล้วอ่ะ
อ้าวไออุ
และที่ห่นึ่งก็คื
น
โอ้โห มีไฟฉายด้วยอ่ะสุดยอด
อ เย้ ชนะแล้วทุกค
Congratulations
น
What is
Ladies and
โอ้
that
gentlemen
ทำไมหนูที่สองหลายรอบแล้วอ่ะหนูที่สองหลาย
What is that ครับ
ในที่สุดแล้วก็ชนะ
รอบแล้วอ่ะ
เก่งจัง
แล้วถ้าไออุ่นได้ที่หนึ่งไออุ่นทำยังไง
ก็ใจเต้น
ไหนเอาอันอื่นอีกเอาอันอื่นอีกที
หมดแล้ว
อ่าอันอื่นอีกอ่ะ
พ่อก็ทำห้าข้อสิ
เฮ้ย
ไม่อยู่ที่แม่ยังไม่เล่นเมื่อกี้
เล่นหมดแล้วสามอัน
แม่เล่นกี่อันสามมาแล้วเหรอ
ยี่สิบ
ยี่สิบพี่ใส่ละ
เอาเต็มเลย
โอ้โหอ่ามาเรามาเชียร์กันว่าใครจะได้คะแนน ใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากัน
อันนี้ตอบอันกี่ข้อวันเนี้ย
นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอ
อ่าเราจะมาเริ่มข้อแรกกันนะครับ
มันจะตก
โอเค
เราใช้ Kahoot เป็นตัวเล่นนะครับ
กับ
ทำไมแค่ห้าสิบวิ
อืม ไม่รู้ โอเคเสร็จแล้วไปเลย
อย่าเพิ่ง
โอเค nickname
แปดห้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอเคเสร็จแล้วนะเข้า
อ่าพี่ใส่เข้ามาแล้ว
เย่
เหลือไออุ่นอ้าว โอเค Are you ready
ชื่อไทยเลย
ชื่อภาษาไทย
อ่ามาดูข้อแรกใครจะถูกตอบถูกเร็วและถูกที่สุดนะครับ
โอเค
Ready?
Yes.
Basic English and Math
Ready English ด้วย and Math
โอ๊ะ
ยี่สิบเอ็ดข้อเลยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ย
สามบวกสี่บวกห้าลบหกคำตอบที่ถูกคือ
อย่าพึ่ง
ได้แล้ว
โอ้มีกระดาษทดด้วยนะครับ
ได้แล้ว
เจ้านี้มีกระดาษทดกับเขาแล้ว
ส่งแล้วนะทุกคน
เออส่งมาแล้วคนหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
ก็ไม่อยากจะโม้นะ
เย้
โอ้โหเอามาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งอ่า
เย้
พี่สาย
เพราะว่าฉันตอบ
พี่สายตอบเร็วกว่า
ก็มา
True or false?
โป๊ะ
ฮะ
สามบวกห้ามากกว่าเจ็ดใช่หรือไม่
รู้แล้ว
รู้แล้ว
ตอบแล้วนะ
ว้าว very good
มันง่ายมากเลยอะแค่ดูโจทย์ก็รู้แล้ว
อ้าว
ห่าง ฮะ ได้แล้ว
สิบบวกสองเท่ากับสิบสองลบศูนย์โอ้โหดูสิอันนี้ใครจะตอบเร็วที่สุด
ไหน
จะเป็นพี่อยู่แล้ว
เย้สองพันแปดแล้วเหรอเร็วจัง โทรฟอยแล้ว
สองสามสี่หารด้วยห้าจะได้เศษเป็นสามใช่หรือไม่
แป๊บนึงนะทุกคนเราจะใช้สมองที่เรามีอยู่ทั้งหมด
ดูหน้าตาพี่เฉย
แบบ
จากที่เคยตอบ
ไม่ใช่อ่ะ
เออทำหน้าเป็นหมาดุกดิก
แบบไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอโอนตอบอะไรครับ
มันแบบเสร็จแล้วนะ
โอ้โหคนนี้ไม่ขี้เดาขี้โม้เลยนะเนี่ย
<laughs> ก็มันเสร็จแล้ว
เออได้เท่าไหร่โอ้ โอ้โหตอบฟอ
มันก็ได้เศษสี่ไง
หนูไม่ได้โม้เห็นไหมหนูไม่ได้โม้
จะโอ้โหเก่งจัง เอาไปแค่ นี่
อ้า
เพราะมันเสร็จได้สี่
หนูอยากชนะบ้าง
ไออุ่นก็ตอบเร็วขึ้น
ใช่หนูต้องตอบเร็วๆขึ้น
ไม่ไม่รู้เก้าสอง
เก้ายกกำลังสองเท่ากับแปด้
โอ
ไม่รู้หนูยังไม่ได้เรียน
สิบบวกหนึ่ง
เอา
ยังไม่ได้เรียน หนูยังไม่ได้เรียน
เก้ายกกำลังสองก็คือเก้าคูณกันสองครั้งไอ้อุ่น
เสร็จแล้ว
อีถูกถูกถูก
ฮะ
ไอ้อุ่นตอบอะไรอ่ะ
ถูก
จริงเหรอ
ฮะ
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดไง
เดาด้วยนะเดาด้วยนะเดาด้วยนะ
อ๋อ
ดูหน้าตาคนเดาซิมัน
หนูลืมอ่ะหนูลืมโบอีกหนึ่งอ่ะ
โอ้
เออตายแล้ว
เออ อ่าลองดูซิอุ่นแซงไหม
โอ้ยหุ่น
ว้าว
ไอ้หุ่นแซง ไอ้หุ่นแซงอ่ะไอ้แซงตั้งหกร้อยเลยอ่ะ
วี ได้แชมเปี้ยนอะไรอุ่น
เออเอามาแฟน
มาเดี๋ยวฉันแซงให้ดู What are you
What are you
ยังวะ What are you
ใครตอบใครตอบเร็ว
เนื้อเนื้อตอบ
จริงเหรอเรามาดูคะแนนดูสิ
หนูหนูกำลังจะตอบว่า go in เออไม่เอาดีกว่าเอาดู
อ่า
ก็บอกว่า What are you doing
โอ้
โอ้ยวันห้าพันสามแล้วเหรอดูหน้าตาพี่ใส่สวัสดิ์แมวแมว
ย อยาก ทำไมงั้นอ่ะ
Next next next
เมื่อกี้ยังนำอยู่เลยอ่ะ
อืมพี่ใส่ต่อให้
อาจจะชนะก็ได้วันนี้
โอเค
Which one for eight of I อุ่น
โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ
ฮะ
ง่ายมากเลย
จริงเหรอ
เย
อ๋อ
้
ดูตอบก่อน
ไออุ่นตอบเร็วนะรอบนี้นะ
ไอออน ก็มันเป็นแบบ
ก็อายุของหนูเก้าปีอ่ะ
ไอออนไอออนเมื่อกี้ฮะ
Which one is age of ฟ้าใส
<laughs> รู้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ต้อง
แล้วตอบก่อนอ่ะ
ตอบก่อน
จริงเหรอ
เดี๋ยวตอบกัน
ขอตอบก่อนขอตอบ
อ่าลองมาดูสิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ก่อน ตอบก่อน ได้เห็นไหมเขาตอบก่อน
โอ้
ทำไมอ่ะ
เขามองสิบอยู่แล้วเขากดเลย
โอ้
Nice ฟ้าใส is back with the answer straight of three.
อ่า อ่า
What is the seed avocado color? What is the seed avocado color?
เอ้ย
เย้
เอา
ฮะ
เอา
ผิดเราผิด
Avocado seed ไง seed คืออะไรของมัน
เมล็ด
อ่า
เอาอะไรเนี่ย
เห็นไหม
แล้วตอบผิด
ต้องอ่านให้ดี
หนูก็ตอบผิด
นอนึกว่าสีเนื้อของอะโวคาโดที่แบบ
อันนี้ได้เธอ
ก็หน้าซีดไง
seed คือเมล็ดนะ
เทเลอร์
What is the cycle color?
อ่ะ
ไซโคไซโค
รู้แล้ว
เอากดดิ มันไม่กดอ่ะ
เอ อ เย่เอา ฮะทำไมอ่ะ
ก็เขาคะแนนเยอะกว่าไง
ก็สาตอบ ก็สา
อะไรอ่ะ
สาตอบ
อะไรอ่ะอ่าว่าอะไรอ่ะ
What is the color that's behind the scene?
Behind the scene.
ใช่แล้ว
Behind, behind.
อะไรอ่ะ ขอเดากันแล้วกัน
อันสุดท้ายใช่ไหม เย้ถู
Behind ก็อยู่ข้างหลังเลยใช่ไหม
ก ไอ้อะไรที่อยู่ข้างหลังสุด
อ่าฮะ
เป็นสีเขียว
โอ้ my god
เพราะมันเป็นไม้บรรทัดสียาว เอ้ย สีเขียวที่ยาว
ไม่ behind ก็อยู่ซ่อนอยู่ข้างหลัง
นั่นแหละข้างหลังในนี้มันยาวไงหนูเลยมองเห็นได้ชัด เย้
อ่าให้
นำแล้ว
มันแค่สองร้อยไง
next one อ่าไออุ่นยังสามารถกลับขึ้น
เฮ้อ
อะไร
มาได้
ฮะ
อ่ะ
อะไรนะ
What is the color that put on top?
ฮะ
อ่ะ เย้
อ่
เอ้
ตอบก่อนฉันตอบก่อน
า อ่ะเรามาดูสิ
อ่ะ
เย้
<laughs> ยืนใส่ก็ตอบ
อะไร อ่ะ
ที่ใส่ซุ่ม
ไม่ได้ส่ง
The man is sitting.
เฮ้ย แม่ซิติ้ง ใช่
เอา
เจอเขาเขายืนหรือเขานั่ง
เขายืน
เออ
เออ
แล้วไม่ตอบทูไอ้อุ่น
ทำไม
เอา
คิดว่าเพราะเป็นสีสีแดงเหรอ
ก็หนูรู้จักคนเนี้ย
โอ้โหที่ใส่คะแนนเป็นหมื่นนะครับ
โอ้ my
Next one ครับ
เพื่อนหนูบางคนได้แสนหนึ่ง
god
This is a cat. โอ้โห
เหมือนใครบางคนเลยอะ
บูลด็อก
อะโวคานี่อะ
โอ้โหที่ใส่
เฮ้ย อันนั้นตุ๊ตะ
เออนั่นแหละฮะ
คีทาเหรอ
กาลิก
This is a garlic.
ไม่ฮะ
เอา
อะไรนะกา ลิก
This is a garlic. Garlic ก็กระเทียมไง
อ๋อ
อ๋อ ก็นึกว่าหัวหอม
หัวหอมก็ onion.
เออ
<laughs> ตอบผิดทั้งคู่เลยเออไม่ได้คะแนนเลยไม่มีใครได้คะแนนเลย
Two alpha.
อ่ะ
There are four monkey.
โฟมังกี้ดูเย้
ดูซิใครจะตอบเร็วกัน
อ่า
<laughs>
เหลือกี่ ข้อ
Two alpha. There are one teacher.
เย้แค่ตอบก่อน
อืม
โอ้ห่างกันแปดร้อยคะแนนเลยนะอยู่อีกสามข้อ
<laughs> Five children
There are five children.
ตอบที่เธออะ
ดูอายุยังไม่ตอบเลย
<laughs> เอะอะ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ห้าคนไม่ใช่เหรอ
No.
ก็มันมีห้าคน
อ๋อ มีคนข้างหลังด้ว
นี่ไง
อ้า
ย
ว
โอ้
คิด
เอาอีกได้ไหมอ่ะ
ลืมไปได้ไงอ่ะ คือแบบ
อีกสองข้อ
โอ้ย How many
How many children are show the hand?
แล้ว เอ้ย ไม่ใช่
เยอะ
ไม่ใช่กดผิดกดผิด
กดดิกดกดก กดกดไม่ได้อ่ะหนูกดไม่ได้
ทำไมไม่อ๋อ กดผิด
<laughs>
ลืมกดข้างๆด้านขวาด้วยอ่ะ
เย้
อาจจะ
อ้าว
อ้าว
รีบ
อ้าว
แนะนำอยู่นี่
อ๋อไม่ห่างกัน
ก็ยังไม่ถึงไง
ห่างกันสามร้อย
อ่า
อีกข้อเดียวไงคุณ
อีกอีกสองข้อ
เอ๊ะ
ฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
The teacher wearing red coat
มันตะโกนผิด
เอ้า
เอา
หนูนึกว่า orange อ่ะ
ทำไมต้องอย่างนี้ด้วย
หนูนึกว่า orange อ่ะ
สีส้มไอโอนนี่ไง
เออ
เออสีแดงอ่ะเออสีแดงหรือสีส้ม
แต่ว่าหนูก็นึกว่าสีส้ม
สีแดงแบบอมส้มไง
เออ ก็ถูกนะ
เย่ วู้
อ่า
ชาดา
The last one.
อ้าว This is a giraffe เธอตอบ
This is a giraffe.
เอา
ผิด
ก็มาบอกว่าจีราไม่ใช่เหรอ
อันนั้นกวาง
อ้าวมันคืออะไรไออุ่น
เอา
มันเป็นกวาง
ไออุ่นว่าอะไร
เดี๋ยว
<laughs>
ก็มันเหมือนจีรา ก็มันคอยาวอ่ะ
เออดูดูหน้าตาคนชนะหน่อยสิ We
อ่า
are the
ที่หนึ่ง
อ่าเอาอีกได้ไหม
champion เอ็นแล้วครับ เอ็นดิ้งแล้วครับ
เย้ ที่หนึ่งอยากเอาอีก
อ่าเรามาลุ้นซิว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
อยากเอาอีก
ไอโอ
หนูอยากเอาอี
น
ก
and the first one first side
เต๊ะ
โอ้โห
หนูอยากเอาอีกหนูอยากเอาอีก
อ่า bye bye เพื่อนๆก่อน
สำหรับวัน นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
bye bye เพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเรามาสอน
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาสอนเพื่อนๆเล่นเกม Kahoot ดีไหม
ค่ะ
อ่า
โอเค
ไอโอน bye bye เพื่อนๆก่อน อีกกี่รอบไม่โอนจะชนะนะ
ไอ้แพ้ไอ้แบบไม่มีแรงพูดอะ
เอา bye bye ก่อนหันหน้ามาก่อนนะ
อยากเล่นอีก
อืม
ก็เอาแบบทายบ้าง